สำนักการระบายน้ำเขตดินแดง ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมรายงานสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่กรุงเทพในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีฝนตกหนักโดยทั่วไป ปริมาณน้ำฝนรวมสูงที่สุดที่จุดคลองบางบัว เขตบางเขน 178 มิลลิเมตร จุดวัดสำนักงานเขตหลักสี่ 124 มิลลิเมตร จุดวัดสำนักงานเขตพญาไท 99 มิลลิเมตร จุดวัดสำนักงานเขตห้วยขวาง 93 มิลลิเมตร จุดวัดสถานีสูบน้ำรัชดาวิภาวดีเขตจตุจักร 90.5 มิลลิเมตร ส่งผลให้มีน้ำท่วมขังบริเวณถนนสายหลักในความรับผิดชอบ 17 จุดได้แก่ 1. หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครถนนแจ้งวัฒนะเขตบางเขน 2. ปากซอย 8 ถนนพหลโยธินเขตพญาไท 3. แยกสะพานควายถนนปฏิพัฒน์เขตพญาไท 4. หน้าร1,001 รอถนนวิภาวดีรังสิตเขตพญาไท 5. ซอยอินทามระ 53 ถนนประชาสุขเขตดินแดง 6. ตลาดห้วยขวางถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดง 7. แยกเทียมร่วมมิตรถนนรัชดาภิเษกเขตดินแดง 8 ถนนเสนานิคมเขตจตุจักร 9 หน้าธนาคารกรุงเทพถนนรัชดาภิเษกเขตจตุจักร 10 ถนนเพชรบุรีถนนบรรทัดทองเขตราชเทวี 11 หน้ากรมปศุสัตว์ถนนพญาไทเขตราชเทวี 12 ซอย 39 แยกพร้อมศรีถนนสุขุมวิทเขตวัฒนา 19 ซอยชิโนไทยถนนสุขุมวิท 21 อโศกเขตวัฒนา 14 ซอย 23 เขตวัฒนา 15 ปากซอยแจ้งวัฒนะ 10 ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ 16 หน้าห้างโลตัสถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่และ 17 หน้ามทบ 11 ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ปัจจุบันน้ำแห้งตามปกติเหลือตามซอกซอยย่อยขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งระบายน้ำ